วันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้นำเสนอกราฟ XPG XPG มีข่าวฝรั่งซื้อ ห้าจุดห้า พันล้าน วันนี้เรามานั่งเล่นกราฟกันดีกว่า มานั่งหากราฟกันว่า ราคา XPG ควรจะไปเท่าไหร่ อันนี้ใช้วิชาเส้น trend line เข้าไปลากเส้นอนาคต ส่วน trend line นี่ก็เดี๋ยวเราไปศึกษาตามคัมภีร์อีแร้ง ตอนนี้เรามาหาเส้นราคาอนาคตกัน เอ็กซ์ พี ตัวนี้มองเป็นกราฟสามเหลี่ยม สวยงามมาก กราฟสามเหลี่ยม หาเส้นราคาอนาคต อันนี้เป็นเส้น trend line ค่อยลากไปหาเส้นเสา ห้าจี สีน้ำเงิน โอเค ใส่ใหม่ เส้นเล็ก โอเค เส้นเล็ก XPG เทียบเท่า ในข่าวตรงนี้คือเทียบเท่า เอส ซี บี X เพราะฉะนั้น วันนี้เรามาหาเส้นราคาอนาคตกันคือเส้นราคาอนาคตจุดนัดพบเอาเส้นสีดำตกแปดบาท นี่คือราคาอนาคต ไปสักเส้นสามเส้น สักเส้นหนึ่ง XPG นี่แล้วกัน ดีไปเลย อันนี้เนี่ย เส้นนี้ตัดทิ้ง โอเค ได้เส้นได้ได้ราคานะครับ ตกประมาณแปดบาท XPG ตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องการเพิ่มทุน เพราะฉะนั้น ราคาที่น่าสนใจตอนนี้ แนวต้าน ใกล้ๆแถวนี้ ห้าบาท สี่บาท สี่บาทแปดสิบเก้าแปดสิบหกสี่บาทแปดสิบหก นี่คือราคาแนวต้านใกล้ๆ หกบาทสิบหก ดูสโล สโลอยู่ที่สี่สิบ กำลังเชิดหัวขึ้น อาร์ เอส ไอ สี่สิบสี่ อยู่ในเกณฑ์ พร้อมที่จะขึ้นได้ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี มีแนวโน้มขึ้น กราฟนี้เป็น Divergent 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 เอ็ม เอ ซี ดี วิ่งขึ้น อ้าวไปเลย โอเค เอ็ม เอ ซี ดี วิ่งขึ้น แท่งเทียนขนาน เกิด Divergent Divergent หมายถึงว่า แท่งเทียนไปทาง แนวโน้ม เอ็ม เอ ซี ดี ไปหนึ่งทาง เรียก Divergent แนวรับ ต่ำกว่า สามบาทห้าสิบ ทุกราคา เหตุผลเพราะว่าล่าสุดมี Big Lot สามบาทห้าสิบ แนวต้านใกล้ๆห้าบาท ระยะกลางๆหกบาทสิบสอง หกบาทถึงหกบาทสิบสอง จุดนัดพบแปดบาท แปดบาทสี่ ถึงแปดบาทเจ็ด สิบ จบข่าว